พอดีที่บ้านพี่ชายผมประตูมันพังก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับแล้วด้วยงานที่มันเป็นสเกลเล็กๆแบบนี้ช่างเขาก็จะไม่ค่อยรับทำกันครับก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปลองเปลี่ยนประตูแล้วก็ลองติดตั้งลูกบิดดูครับเพราะว่าจริงๆอ่ะผมไม่เคยทำเลยก็บ้านญาตินี่แหละครับคือสิ่งที่ดีที่สุดในการทดลองผมก็จะเริ่มเก็บของใส่กล่องเครื่องมือนะครับตัวนี้เป็นกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์ของ pumpkin นะครับจะมีอยู่สองไซส์ครับคือไซส์ L แล้วก็ไซส์ M ตัวนี้จะเป็นไซส์ L นะครับขนาด สามร้อยเก้าสิบห้าคูณสองร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็คูณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมิลลิเมตรครับกล่องตัวนี้จะสามารถวางซ้อนกันแล้วก็ยึดกล่องเข้าหากันได้ด้วยจุดหมุนล็อกด้านหน้าเพียงจุดเดียวนะครับก็จะสามารถล็อกกล่องเข้าหากันได้แล้วก็จะมีมือยกสองจุดนะครับก็คือในแนวตั้งและก็แนวนอนครับพอมาถึงผมก็เจออุปสรรคเลยครับก็คือตัวประตูกับตัววงกบเนี่ยขนาดมันต่างกันมากเลยครับก็เลยต้องตัดขอบออกทั้งสองข้างนะครับก็จะหาอุปกรณ์ที่มีอยู่แก้ปัญหาหน้างานไปก่อนครับเพราะเอาตรงๆนะครับผมไม่ได้เตรียมเครื่องมือมาสำหรับแก้ปัญหานี้เลยครับผมก็จะใช้กล่องตัวนี้สำหรับวางตัดประตูเลยนะครับก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงนะครับรับน้ำหนักได้สูงสุดที่สามสิบกิโลกรัมครับก็จะไล่ตัดไม้ตรงขอบแล้วก็เซาะร่องด้านข้างเอาไว้สำหรับใส่บานพับครับเสร็จแล้วก็จะเริ่มนำประตูไปติดตั้งครับส่วนการติดตั้งลูกบิดผมก็เพิ่งทำครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับประตูบานแรกนี่ก็จะมึนๆงงๆหน่อยครับแต่พอเป็นบานที่สองเนี่ยก็ชิวๆแล้วครับก็ติดตั้งไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าเครื่องมือเราพร้อมอุปกรณ์เราครบแล้วรู้หลักการหรือวิธีการนี่ก็ใช้เวลาไม่นานครับลองทดสอบก็ใช้งานได้ปกติครับเสร็จสิ้นภารกิจผมก็รับสองแบนแล้วก็เก็บเครื่องมือใส่กล่องเตรียมตัวกลับบ้านครับส่วนกล่องเครื่องมืออเนกประสงค์ของพัมกินตัวนี้ถ้าพี่ๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ